สวัสดีครับผม Topknockdown นะครับวันนี้ก็จะมาเคลียร์ปัญหากับแก๊ง โน เอ อาร์ นะครับ ว่า อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าคอนเทนต์ที่แล้วเป็นไงนะครับไปไปดูคอนเทนต์ที่แล้วกัน
กูกูก็ตั้งใจด่าพ่อไงเหี้ย
อ้าวเขาเขามีกฎประเทศครับน้องไอ้เหี้ยอยู่ดีมาด่ากูเฉยเลยครับมึงด่าอีด่าด่าอีด่าอีด่าอีมึงด่า
เอาแล้วมึงมาท้าต่อยกูทำไมมึงมาท้าต่อยกูทำไม
ใครท้าต่อยอะไรมึงกูไม่ได้ท้าต่อยมึงเลยกูบอกเดี๋ยวมึงเจอกันแค่นั้นเองแล้วมึงจะด่าพ่อกูเพื่อ
อะ เออมึงมาดิมึงมาดิกูไม่ได้กลัวมึงเลยอ่ะมึงมาดิ
มึงหลุดด่าพ่อกูอยู่เลยเหี้ยเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
เออกูก็ตั้งใจด่าพ่อมึงไงเหี้ย
เออดีมากสภาพกระจอก
กูไม่ได้หลุดหรอก ตั้งใจด่าเลยเหี้ย แล้วมึงจะหนีทำควายอะไร
นี่นะครับ ก็หลังจากที่ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันทำอะไรไว้นะครับ ลูกแก๊งมันนะครับ ด่าผมนะ ซีซีด้วยนะครับ ผมก็จะมาเคลียร์ปัญหากับแก๊งมันนะครับตอนนี้ผมรอหลีกแก๊งมันมานะครับ มันตามให้มันตามหน้ามันก่อน ฮัลโหล จิรวัตรตามเดวิดอ้อมาครับหัวแก๊งอะ ในแก๊งโนเออาร์นะครับ ตามหัวแก๊งมาเลยครับ มาคนเดียวนะครับไม่ได้พาน้องๆมานะครับ น้องๆก็จะเล่นน่าจะเล่นโซนกันอยู่ครับผมมาคนเดียวนะครับ เดี๋ยวไปทำเสียงตึงใส่แม่งเลย แม่งด่าผมไม่แรงจัดเดี๋ยวทุกคนเห็นต้นคลิปนะครับ รอดูว่ามันจะทำยังไงนะครับผมว่าจะเรียกตังค์สักแสนหนึ่งเหล็กก็สิบก้อนนะครับเอาไว้ซ่อมอาวุธนะ ดูว่ามันจะยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวรอตัดไปตอนที่มันมีลูกแก๊งคนคนหนึ่งอ่ะมันชื่อเนี่ย
ตัวเคนำหน้าปะ
มาแล้วเขามาแล้วครับ
ใครวะ
เนี่ยครับ
ไอคนนั้นที่มันชื่อว่าเคอะไรสโมกอะไรนะแต่กูรับมันมาแต่กูไม่ได้เข้าเดินเข้าแชทกลุ่มว่ะ
เอางี้ เล่าให้ฟังนะมันแบบว่ามันปั่นจักรยานใช่ปะ
แก๊งกากากไอ้ควายแก๊งกากากไอ้เหี้ยแก๊งกาก
สุดยอด
เด็กใหม่แถวนี้มันเถื่อนพี่
โอเคครับ
ดูยากดูยาก
แก๊งแก๊งกระโปงว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ซีซีตอนไหนครับ
แก๊งกระโปงว่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกันมาคุยกันมาคุยกันมา
แก๊งกระโปง
นี่ครับหัวแก๊งก็มานะครับเดวิดอ้อนะครับ
เขาซีซีตอนไหนครับ
ก็คือเหมือนว่าเขาแบบด่าผมซีซีเลยอ่ะด่าแรงมากอ่ะ
เขาทำอะไรให้คุณหรือคุณทำอะไรเขาไหม
คืออย่างนี้เขาอ่ะมากับน้องเขาสามคนแล้วเขาเห้าอยู่ตรงไอ้เนี่ยที่ซ่อมรถใช่ไหม แล้วผมอ่ะก็ถามว่าเป็นอะไรใจเย็นๆเขาบอกมึงจะเอาปะล่ะบอกผมมันบอกผมว่ามึงจะเอาปะล่ะเออ แล้วทีเนี้ยแป๊บนึงผมก็บอกว่าเดี๋ยวเจอกันหน้าบ้านแล้วมันก็บอกว่าพ่อมึงตายเหรออะไรเงี้ยมันก็แบบพูดด่าพ่อผมเลยอ่ะ
มันมันได้พิมพ์ไหมอะ
อะไรนะ
มันพิมพ์ด่าซีซีไหมหรือไง
มันพูดมันพูดครับมันพูด
อ๋อ
ตอนเนี้ยผมไปเช็คมามันโดนแบนไปแล้ว
อ๋อครับ
จะบอกว่าเดวิดอ้ออ่ะเราเรารับแบบรับคนมาเราไม่ได้ดูเลยว่าคนไหนเป็นใครอะไรเงี้ย
คือทำไง ไม่ครับผมไม่ได้รับครับ อ่าลองหลีดรับครับ
อ๋อ แล้วงี้พี่ได้ชดใช้บ้างอ่ะจากแก๊งเองอ่ะ
เพราะผมไม่ว่างอะ
มันด่าแก๊งพี่ทั้งแก๊งเลยนะเว้ยแล้วพี่มาคนเดียวตอนเนี้ยพี่ได้มาไม่ได้เอาแก๊งมานะเว้ย
อ๋อ พี่พี่ต้องการอะไรครับ
พี่ขอแสนหนึ่งกับเหล็กสิบก้อนได้ปะ
เดี๋ยวผมไปเช็คในคลังก่อนนะ
ครับ แสนหนึ่งกับเหล็กสิบก้อนนะครับ ฮัลโหล
มีในคลังผมมีอยู่ห้าหมื่นห้าแล้วก็เหล็กอยู่สิบสองก้อน
งั้นเอาห้าหมื่นกับเหล็กสิบก้อนก็ได้ได้ปะ
ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวโอนให้เลย
ครับ แบบนี้ครับหัวหน้าแก๊งกล้าทำกล้ารับนะครับ กล้าทำกล้ารับนะครับ จะหาว่าผมมากดเลยแต่แบบมันก็ไม่ควรอ่ะ ถูกปะล่ะ ต่อให้คนนั้นโดนแบนไปแล้วอะแต่หัวหน้าแก๊งก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ลูกน้องตัวเองทำ อ่ะหนึ่งหมื่นแล้วนะครับเอามาหนึ่งแล้ว เหล็กสิบ เป็นห้าหมื่นนะครับ สี่หมื่นแล้วนะครับ ห้าหมื่นเรียบร้อยนะครับห้าหมื่นบาทนะครับ รอเหล็กอีกสิบก้อนจากคุณเดวิดอ่า จะหาว่าผมมากดเลยนะคุณเดวิดแต่แบบเราเป็นหัวหน้าแก๊งอะเราต้องรับผิดชอบเนาะ ถูกปะ
เมื่อกี้เกมแคส
ครับไม่เป็นไรครับ
เลี้ยงวัว ก้อยหูดับ
รอเหล็กนะครับรอเหล็กรอเหล็กเรารอเหล็กนะครับ คุณเดวิดจะหาว่าผมมากดเลยนะแต่แบบ อย่างว่าเราเป็นหัวหน้าแก๊งก็ต้องรับผิดชอบแทนพวกน้องนะครับเวลารับคนมาก็คอยดูไว้
ครับ
โอเคครับ
ครับพี่
ไปแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากถึงแก๊งนะครับ ในเซิร์ฟมอร์แกนนะครับ รับใครมาก็ต้องดูไว้นะครับว่าเออไอคนนี้ไว้ใจได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ แก๊งผมไม่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยไปแบบไปยุ่งกับใครก่อนนะครับ จนมาทำกับผมอย่างเงี้ยคือผมไม่โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเค story น่าจะเป็นยังไงนะครับจะมีเหตุการณ์อะไรนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังนะครับอันนี้เป็น ครั้งแรกนะที่ผมอัดแบบเป็น story นะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกัน